สวัสดีทุกคนนะจ๊ะ คนรักการปลูกของอย่างพวกเรา เช้ามาก็ลงสวน นะ เก็บกวาดใบไม้ทำนู่นทำนี่ตัดกิ่งปักชำเพาะปลูก ทุกอย่าง งานสวนมันไม่มีวัน หมด มีให้ทำทุกวัน มีให้ทำจนกว่าเราจะหมดเรี่ยวแรง ทำไปจนกว่าจะหมดอายุไข คนรักการปลูกเดี๋ยวมันหยุดไม่ได้ หยุดไม่ได้จริงๆ เสพติดไปเรียบร้อยแล้ว ถ้าจะเลิกได้ก็เลิกตอนที่ หมดแรงไม่มีแรงที่จะทำ <laughs> ใช่ปะ เพราะฉะนั้นชีวิตของพวกเรา กลุ่มรักการปลูก ทำได้ก็คือเนี่ย แค่เนี้ยไม่มีอะไรมาก ทำไปจนกว่าจะหมดเรี่ยวแรงกันนะจ๊ะทุกคน เก็บกวาด ชีวิต ลมเย็นๆหน้าหนาว มา แล้วก็ เฮ้ย ดูแลสุขภาพกันด้วย ที่สำคัญดูแลสุขภาพกันด้วยนะจ๊ะทุกคน อย่าให้มีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพ มันไปตรวจร่างกาย แล้วก็ คือถ้า เรารู้ว่ามีโรคอะไร เราก็จะทำไม ระวัง ระวัง ทุกกิจกรรม ระวังเรื่องอาหารการกินไง เข้าใจใช่ป่ะ เออเพราะฉะนั้นไปตรวจเถอะ ไปตรวจสุขภาพดีสุด เพื่อที่จะให้ เรา ตายช้าลงไง <laughs> ฮะ คือหลีกเลี่ยงหนีความตายกันไม่ได้อยู่แล้ว เกิดแก่เจ็บตายเป็นเรื่องธรรมชาติ แต่ถ้าอยากอยู่บนโลกใบนี้ให้นาน ก็ต้องดูแลสุขภาพ เอาแบบเต็มที่เลย ตามกำลังแรงกายตามกำลังทรัพย์ของเราที่มี ไม่อย่างนั้นก็ ถ้าหลายคนอาจจะคิดว่าโอ๊ยไม่เป็นไร ถึงเวลาไปก็ไปก็โอเคนั่นถือว่าอะไรป่ะถ้าคนคิดแบบเนี้ย เขาสามารถปลด ปล่อยวางได้ เนี่ย เพราะฉะนั้นถึงเวลาเขาก็ไป แต่หลายคนอยากมีชีวิตอยู่ เพราะยังมีภาระหน้าที่ที่ต้องดูแล คือมีห่วงอ่ะ คนที่เขายังมีห่วงเขายังไม่อยากตายใช่ไหมมันเป็นเรื่องธรรมชาติมากเลยสำหรับความคิดของมนุษย์เรา ตัวเราเองก็ สำหรับเรานะพร้อมเสมอ ที่จะจากโลกนี้ไป พร้อมจริงๆพร้อมเสมอ เพราะเราไม่ห่วงแม่หรอก แม่มีพี่ชายน้องชายพี่สาวที่สามารถจะดูแลแม่จนกว่า ชีวิต แม่จะหมดอายุไข ส่วนเราไม่มีอะไรห่วง ไม่มีแล้ว ชีวิตนี้ไม่มีอะไรที่ต้องห่วง คือพร้อมจะไปเมื่อไหร่ก็ไปอ่ะ แต่ถามว่า ทำไมยังต้อง ดูแลคือถ้ามันจะไปก็ให้มันไป แต่ถ้ายังไม่ไปก็ต้องดูแลสุขภาพตัวเอง ให้ดีให้แข็งแรงเสมอ แค่นั้นเอง ชีวิตไม่มีอะไรแน่นอน ไม่มีอะไรแน่นอน ชีวิตมันต้อง ดำเนินต่อไป จนกว่าจะถึงเวลา เท่านั้นเอง จริงๆ ไม่มีอะไรมาก พาชมสวนแป๊บนึง <laughs> ชมแค่นี้พอ บอกแล้วว่าชีวิตไม่มีอะไรแน่นอน ที่แน่นอนก็คือ ไปอยู่ที่เดียวกัน เกิดมาเพื่ออะไรจ๊ะ เกิดมาก็เพื่อไปอยู่ที่เดียวกันไง ใช่ป่ะ ชีวิตมีอยู่แค่นี้ อันนี้คือเรื่องจริง สู้กันต่อไปมุ่งมั่นขยันจัดสรรเวลา หนึ่งสมองสองมือทำ หนึ่งสมองสองมือทำ ท่องเอาไว้ชีวิตย่อมมีการเปลี่ยนแปลงเสมอ ทำงานกันต่อไปนะจ๊ะ ทำงานหาเงินกันจนกว่าจะหมดอายุขัย <laughs> แค่นี้นะ